สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัดเกรดนักเตะเชลซี เกมพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านอัดฟูแล่ม เอดูอาร์เมนดี้ เจ็ดจุดห้า คะแนน งานค่อนข้างหนักในช่วงครึ่งแรก มีเซฟสวยๆช่วยทีมไว้ได้ถึง สาม ครั้ง ส่วนครึ่งหลังแทบไม่เจอบททดสอบเลย เตียโกซิลวา เจ็ดจุดห้า คะแนน ยังคงนิ่งและไว้ใจได้เสมอ ใช้ประสบการณ์ในการอ่านเกมได้ดี มีจังหวะดักบอลสวยๆให้เห็นหลายครั้งในครึ่งหลัง เคิร์ตซูมา เจ็ด คะแนน เกมรับจัดว่าเล่นได้ตามมาตรฐาน แต่เกมรุกทางกราบซ้ายยังดูไม่ไหลลื่น เหมือนที่รูดิเกอร์ชอบทำบ่อยๆ อันเดส คริสเตนเซน เจ็ดจุดห้า คะแนน เกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยม วันนี้มีโอกาสเติมเกมขึ้นสูง ไปช่วยทีมต่อบอลเล่นเกมรุกหลายครั้ง ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เบนซิเวล เจ็ด คะแนน บทบาททางกราบซ้ายมีไม่มาก ทั้งเกมรุกและเกมรับ แต่ก็สามารถขึ้นไปช่วยต่อบอลเติมเกมรุกได้ดี รีซ เจมส์ เจ็ดจุดห้า คะแนน แม้วันนี้เกมรุกทางกราบขวาจะไม่ได้มีบทบาทมากนัก แต่สำหรับเกมรับถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการคุมพื้นที่ มีจังหวะโหม่งสกัดช่วยทีมได้หลายครั้ง บิลลี่กิลมอร์ เจ็ด คะแนน ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง เนื่องจากทีมต้องการพักตัวหลักไว้สำหรับเกมกลางสัปดาห์ โดยรวมแล้วถือว่ามีบทบาทอยู่บ้างในการต่อบอลแดนกลาง มีทักษะการครองบอลที่โดดเด่น แต่การตัดสินใจอาจยังไม่แน่นอนเท่าที่ควร เมสันเมาส์ เจ็ดจุดห้า คะแนน วันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบอย่างเต็มตัว เป็นคนคอยสร้างสรรค์เกมลุกและทำได้อย่างโดดเด่น ในครึ่งเวลาแรก มีหนึ่งแอสซิสต์จากการจ่ายทะลุให้กับฮาร์เวิร์ดหลุดเข้าไปทำประตูตั้งแต่ช่วง สิบ นาทีแรก ฮาคิมซีเยก หกจุดห้า คะแนน บทบาทถือว่าค่อนข้างน้อยในวันนี้ แถมยังพลาดโอกาสทอง ช่วงท้ายครึ่งแรกที่ยิงโล่งๆไปติดเซฟของอาเลโอล่าอย่างน่าเสียดาย ไคฮาเวิร์ด แปด คะแนน เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง โดยเฉพาะจุดเด่นในการหาเพื่อนและการจบสกอร์ จนทำได้ถึง สอง ลูกช่วยทีม คว้าชัยไปได้ในค่ำคืนนี้ ติโมแวร์เนอร์ เจ็ด คะแนน แม้วันนี้จะไม่มีจังหวะพลาดแบบไม่น่าให้อภัย แต่โดยรวมควรจะทำได้ดีกว่านี้ในการตัดสินใจต่างๆ อย่างไรก็ตามมีหนึ่งแอสซิสต์ติดตัวจากการจ่ายทะลุกับฮาร์เวิร์ดหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงในช่วงต้นครึ่งหลัง ตัวสำรอง เอ็นโกโลกองเต้ หกจุดห้า คะแนน ลงมาช่วยแพ็กแดนกลาง ช่วยไล่บอล แต่วันนี้การจ่ายบอลยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นัก จนโดนทีมเยือนบุกกดดันอย่างหนักในช่วงท้ายเกม ทามี่อับราฮัม ห้า คะแนน ลงมาแทบจะหาโอกาสในการจบสกอร์ไม่ได้ ตลอดในช่วงเวลาที่อยู่ในสนาม มาคอส อลองโซ ไม่มีคะแนน เชลซียอดทีมจากกรุงลอนดอนถูกมองว่าจะปิดซีซั่นนี้ด้วยการติดท็อปโฟร์คว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างแน่นอน หลังชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ในเกมลีก ปัจจุบันเชลซีรั้งอันดับ สี่ ของตาราง มีแต้มตามหลังเลสเตอร์ซิตี้อันดับ สาม เพียง สอง แต้มเท่านั้น และนำเวสต์แฮมทีมอันดับ ห้า อยู่ หก แต้ม แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด แม้จะเหลือเกมให้ลงเล่นอีก สี่ นัด และยังเหลือโปรแกรมหนักๆกับแมนซิตี้ อาร์เซนอล เลสเตอร์ แอสตันวิลล่า แต่บอลรับพนันชื่อดังต่างมั่นใจว่าลูกทีมของทูเคิลจะปิดฉากฤดูกาลด้วยการติดเป็นหนึ่งในท็อปโฟร์ได้ โดย Paddy Power เว็บพนันชื่อดังหั่นราคาเชลซีจบซีซั่นด้วยการติดท็อปโฟร์ไว้ที่ สี่ต่อเก้า หรือแทง เก้า จ่าย สี่ ไม่รวมทุนเลยทีเดียว ทิโมแวร์เนอร์ศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันอาจถูกมองว่าปืนฝืดในฤดูกาลแรกพรีเมียร์ลีก แต่ก็กลายเป็นคนแรกของเชลซีในรอบ แปด ปี ที่ยิงและแฮตทริกแตะ สอง หลัก แวร์เนอร์จ่ายให้กับไคฮาเวิร์ดทำประตูในเกมที่เชลซีชนะฟูแล่ม สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กลายเป็นแอสซิสต์ที่ สิบ ของศูนย์หน้าชาวเยอรมันในฤดูกาลแรกกับต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีก ขณะที่จำนวนยิงรวมทุกรายการกดไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู ด้วยเหตุนี้แวร์เนอร์จึงกลายเป็นนักเตะเชลซีคนแรกในรอบ แปด ปี ที่ยิงประตูและแอสซิสต์แตะเลข สอง หลักทั้ง สอง อย่าง นับตั้งแต่เอเดนอาซาเคยทำไว้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ทั้งนี้แวร์เนอร์ยิงให้เชลซีบุกชนะเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นเพียงประตูที่ หก ในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นจาก สามสิบสอง นัดลงสนาม นอกจากนี้ยังเป็นการยิง หนึ่ง ประตูในศึก เอฟ เอ คัพ ที่ตอนนี้ทีมรอเล่นนัดชิงชนะเลิศ หนึ่ง ประตูในศึกคาราบาวคัพ และ สาม ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับฤดูกาลนี้มี สี่ คนที่ยิงและแอสซิสต์แตะ สอง หลักได้เหมือนกันอย่างแวร์เนอร์นั่นก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์ มาคารัสฟอร์ด แฮร์รี่เคน และซงเฮอร์มิน โทมัส ทูเคิล กุนซือของเชลซีออกมายืนยันว่ามีความสุขกับชัยชนะเหนือฟูแล่ม สองศูนย์ มาก เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามทำให้ทีมของตนต้องเจอกับความยากลำบาก แม้อันดับในตารางจะห่างกันเยอะก็ตาม เรารู้ดีว่าฟูแล่มจะมอบช่วงเวลาที่ยากลำบากให้เรา พวกเขาจะกดฟอร์มของคุณ และพวกเขาก็ทำให้คุณลำบาก คุณไม่สามารถวัดกันที่อันดับในตารางได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเคารพอย่างมากกับสิ่งที่เราทำในวันนี้ มันยากสำหรับเราแต่เราก็สามารถตัดสินการแข่งขันได้ในช่วงต้นๆ แต่มันก็เป็นงานยากและเป็นชัยชนะที่สำคัญมาก เราทำได้อย่างถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องจากตัวเอง เราแสดงให้เห็นถึงความภูมิใจที่เราทำได้ในระหว่างสองเกมใหญ่ ผมมีความสุขที่เราทำได้ เรามีปัญหาบางอย่างในการเล่นกับฟูแล่ม แต่เรามีสมาธิจดจ่อนั่นคือกุญแจที่สำคัญ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการ หากมีใครสักคนที่ได้รับโอกาสของเขา เขาทำสองประตูที่เด็ดขาดและเขามีส่วนร่วมเช่นเดียวกับทิโมแวร์เนอร์ สองผลงานอันยอดเยี่ยมมากจากกองหน้าของเรา ขณะเดียวกันก็ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของเมสันเมาส์ว่า ผมหวังว่าเมสันเมาส์จะไม่ใช่เรื่องใหญ่ และหวังว่าเขาจะฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ในเกมกับเรอัลมาดริด โทมัส ทูเคิลกุนซือของเชลซีออกโรงยกย่องเมสันเมาท์ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็นยอดนักเตะ เมาท์แอสซิสต์ให้กับฮาเวิร์ดพังประตูแรกในเกมชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ซึ่งทางเทรนเนอร์ชาวเยอรมันมองว่าในวัย ยี่สิบสอง ปี เมสันเมาท์มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมในการเป็นแข้งระดับเวิลด์คลาส เขาสมบูรณ์แบบ จิตใจในแง่ของพรสวรรค์และสภาพร่างกาย และสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของบุคลิก เขาเรียนรู้อยู่เสมอ และเขาเป็นคนที่น่ารักด้วย เขามาที่คอบแฮมทุกวันเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ รวมถึงประสบการณ์ใหม่ๆ เขาเป็นคนที่ฟื้นตัวได้เร็วมาก มีร่างกายที่แข็งแรง ปรับตัวเข้ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้เป็นอย่างดี เขามีความมั่นใจอย่างสูงในทางที่เป็นบวก เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีเขาอยู่ในทีม และได้แนะนำเขาและสนับสนุนเขา มันน่าประทับใจอย่างมาก เขาไม่รับผลกระทบอะไรจากคำชื่นชมเลย นี่อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬา และรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องใช้ประโยชน์สูงสุดจากมัน เขาต้องการมันอย่างยิ่ง ดังนั้นมันเป็นส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมเลยจริงๆ โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชของเชลซีแซงหน้าสองอดีตโค้ชเชลซีอย่างโชเซ่ มูรินโญ่และหลุยส์ฟิลิปเป้ สโคลารี โดยกลายเป็นกุนซือที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกรอบ สิบห้า นัดแรก เชลซีเพิ่งเอาชนะฟูแล่มมาได้ สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา จากการทำประตูของไคฮาเวิร์ดนาทีที่ สิบ และ สี่สิบเก้า ทำให้พวกเขามี หกสิบเอ็ด คะแนนจาก สามสิบสี่ นัด รั้งอันดับ สี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ จากผลงานดังกล่าวทำให้เชลซีภายใต้การคุมทัพของทูเคิลมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในเกมรับเมื่อเก็บได้ถึง สิบเอ็ด คลีนชีทจาก สิบห้า นัดในพรีเมียร์ลีกแซงหน้าทั้งโชเซ่ มูรินโญ่และฟิลิปเป้ สโคลารีอดีตกุนซือที่เคยทำเอาไว้ที่ สิบ คลีนชีทจาก สิบห้า นัด นอกจากนี้เชลซีของทูเคิลยังมีลุ้นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากบุกไปเสมอกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกบาร์เบล หนึ่งหนึ่ง รวมถึงเข้าไปรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพโดยจะพบกับเลสเตอร์ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ฟรองเลเบิร์ฟอดีตปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสเผยเป็นกังวลกับการยืนตำแหน่งของฮาคิมซีเยกทำให้ยังไม่สามารถเค้นศักยภาพดีที่สุดออกมาได้ แข้งทีมชาติโมร็อกโกย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะทำไป ห้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์แต่ภาพรวมก็ไม่ได้ถือว่ามีผลงานโดดเด่นอะไรนักซึ่งในมุมมองของระเบิบชี้ปัญหาอยู่ที่การวางตำแหน่งของทูเคิลที่ใช้ซีเยกผิดตำแหน่งหลังนั่งดูในเกมที่เปิดบ้านชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ผมกังวลพอสมควรเกี่ยวกับฮาคิมซีเยก ถ้าเขาลงสนามและทำไมทูเคิลไม่ให้เขายืนทางขวา ผมมองดูเขาวันนี้ด้วยความหงุดหงิดอย่างมากตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออกหลังจากที่เล่นเหมือนกับตำแหน่งในเบอร์สิบผมไม่คิดว่านั่นคือตำแหน่งที่แท้จริงของเขา ทูเคิลต้องคิดอย่างจริงจังว่าซีเยกต้องเล่นทางขวาเหมือนกับริยาดมาเรสเขาต้องก๊อปปี้มาเรส ผมไม่เห็นว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะให้มาเรสไปยืนตำแหน่งอื่นเลยนอกจากให้ยืนทางขวาเท่านั้น ไคฮาเวิร์ตกองหน้าเชลซีออกมาเปิดเผยว่าการได้ประตูเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมที่ชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ทำให้ตนมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น โดยสุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ทำคนเดียวสองลูกในเกมดังกล่าว ผมคิดว่ามันสำคัญมาก เราต้องการติดท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีก นั่นคือเป้าหมายของเราในฤดูกาลนี้ และการคว้าชัยชนะในวันนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา จากนั้นในวันพุธเราก็มีเกมสำคัญอีกเกม ดังนั้นเราจึงมีความสุขมากกับชัยชนะ ผมทำประตูได้เร็ว มันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นเล็กน้อย มันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วที่ทำประตูได้ และผมก็มีความสุขที่ได้ช่วยทีม ผมหวังว่าผมจะทำได้แบบนี้ในวันพุธ